สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องบ้านในฝันทุกท่าน สำหรับวันนี้ทางเราขอนำเสนอ สาม เทคนิคในการดูแลรักษาพื้นไม้ลามิเนต กระเบื้องยางลายไม้ สำหรับการดูแลรักษาพื้นไม้ที่ถูกวิธีสามารถทำได้ไม่ยาก แค่เพียงเรารู้ทริคหรือเทคนิคต่างๆในการดูแล พื้นของเราก็สามารถอยู่กับเราได้นาน ข้อที่หนึ่ง การเช็ดถู พื้นไม้ลามิเนต การถูควรใช้ผ้าที่สะอาดชุบน้ำที่ผสมกับน้ำยาทำความสะอาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในการถูไม่ควรที่จะถูบ่อย หรือทำความสะอาดถี่จนเกินไป เพียงแค่สัปดาห์ละครั้งก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ เนื่องจากพื้นไม้ลามิเนตนั้น จะไม่ค่อยมีฝุ่นมาเกาะมากเท่าไหร่ เหมือนพื้นกระเบื้องทั่วไปค่ะ กระเบื้องยางลายไม้ เวลาเจอคราบที่ฝังลึกแน่นๆนั้น ให้ใช้น้ำยาขัดเคลือบเงา ชนิดครีมเหลว เช็ดทำความสะอาดได้เลย สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กๆเลี้ยงไว้ แล้วเจอเข้ากับคราบสีน้ำต่างๆ ที่เด็กได้เล่นไว้ ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ พื้นไม้เอนจิเนียร์ ทำความสะอาดด้วยผ้าหมาดๆ การทำความสะอาดพื้นไม้ชนิดนี้ ไม่ควรใช้ผ้าหรือฟองน้ำที่เปียกมากๆในการทำความสะอาดนะคะ ถึงแม้จะเป็นพื้นไม้เอนจิเนียร์ จะมีคุณสมบัติทนความชื้น แต่เมื่อไหร่ที่พื้นเปียกก็ควรรีบเช็ดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียงแค่มีฟองน้ำหรือผ้าชุบน้ำหมาดๆก็เพียงพอแล้วนะคะ ไม่ควรทำความสะอาดด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทุกชนิด เพราะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพวกนี้มีส่วนผสมของสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรด ข้อที่สอง การที่มีน้ำหกหรือพื้นเปื้อนซอสต่างๆ พื้นไม้ลามิเนต หากน้ำใส่พื้นไม้ชนิดนี้ สิ่งแรกที่ควรทำคือรีบหาผ้าแห้งเช็ดทันที เพราะถ้าเราทิ้งไว้เป็นเวลานาน น้ำจะซึมเข้ากับรอยต่อระหว่างแผ่น ก็อาจจะเกิดการบวมขึ้นมาทันทีได้นะคะ กรณีพื้นไม้ลามิเนตเป็นรอยเปื้อนสารเคมี เช่น คราบน้ำยาล้างเล็บ คราบปากกา ให้รีบใช้ผ้าชุบน้ำมันสน เพียงแค่ปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น ก็ทำความสะอาดพื้นไม้ลามิเนตได้เลย หรือหากพบรอยไหม้จากบุหรี่ ก็สามารถทำวิธีนี้เช่นกันค่ะ และหากพบคราบที่เป็นของเหลว เช่นน้ำผลไม้ ไวน์ น้ำอัดลม หรือซอสต่างๆในการปรุงรส สามารถใช้ผ้าสะอาดที่มีสีอ่อนในการเช็ดทำความสะอาด หรือใช้ผ้าที่สะอาดสีอ่อนนั้น ชุบน้ำอุ่น หรือน้ำยาเช็ดพื้นที่มีกรดอ่อนๆ กระเบื้องยางลายไม้ และพื้นไม้เอนจิเนียร์ หากมีน้ำมันหกหรือซอสต่างๆที่หกบนพื้น สามารถทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้ผ้าชุบน้ำให้หมาดๆ แล้วก็ถูเบาๆ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะขจัดคราบได้แล้ว สาม การป้องกันการลบรอยขีดข่วนต่างๆ พื้นไม้ลามิเนต ถ้าหากมีการเคลื่อนย้าย หรือเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์ไปตามมุมต่างๆ เปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ที่มีขาหรือมีฐานที่มีลักษณะแหลมๆ ควรหาผ้ารองก่อนเลื่อนนะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนบนพื้นไม้ได้ กระเบื้องยางลายไม้ รอยถลอก หรือรอยส้นเท้า บนกระเบื้องยางไวนิล ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้ผ้าชุบกับแอลกอฮอล์ หรือน้ำมันสน แค่เพียงเท่านี้ พื้นก็กลับมาเหมือนใหม่แล้วค่ะ พื้นไม้เอนจิเนียร์ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่มีหัวแหลม สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นได้ในการทำความสะอาดพื้นไม้เอนจิเนียร์นี้ แต่ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีหัวแหลม เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับสามเทคนิคที่สามารถดูแลพื้นเราได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ